เดี๋ยวเราจะลองเป็นเหยื่อใต้น้ำก่อนนะครับ ถึงจะใช้เหยื่อผิวน้ำทีหลังนะครับผม หมายนี้จะลองตีฝั่งน้ำโล่งก่อนนะครับใช้เป็นหนอนยางธรรมดานี่ครับยังไม่ได้เปลี่ยนใส่ฟิวพิวหรืออะไรนะครับ นี่นะครับหนอนยางธรรมดา จะลองตีดูก่อนถ้าไม่ได้ผลเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนเหยื่อนะครับ อะไรวะเนี่ย นี่นะครับต้นคมนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวลองมาตีดูครับ สายแล้วนะครับวันนี้แดดร้อนมาก ค่อนข้างร้อนเลยครับวันนี้ อ่ากับลอกรอบห้าชิมาโร่คาดิฟ เดี๋ยวจะตีนะครับตรงนี้มีน้ำไหลนะครับ เผื่อจะมีปลาช่อนมาดักกินลูกปลาบ้างครับ กอมาโง่ๆเลยครับ มากล้องมาลงต่ำ จะมีได้ลุ้นบ้างนะครับ มันถึงกับติดไม้เลยเฮีย จัดแล้วครับ ฟองขึ้นนะครับผม แต่ไม่ลากสายว่ะน่าจะปล่อยหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับผมหยุดแล้ว กอเก็บสายนะครับ เช็คครับ น่าจะคลายว่ะไม่คลายนะครับไม่คลาย เก็บสายให้ตึง แล้ววัดเลยครับโดนไหม ไม่โดน มันคลายนะครับผมเอาใหม่ครับ นานไปครับเมื่อกี้ ผมก็ยังหัดอยู่นะครับเท็กซัส อันนี้เราติดหญ้า เซ็งเลย ติดถุงไอ้เหี้ย <laughs> เมื่อกี้ฟองฟอดเลยครับเอาตัวไม่ได้นะครับมันลากแล้วมันคายนะครับ ไม่โดนนะครับ เก็บสายมาก่อนตีใหม่ แล้วกัดยิ่งกัดไม่โดน มันยังไม่เข้าจุดโฟกัสหรือเปล่า ปลาน่าจะมีไซส์อยู่ กัดตรงนี้ เคาะมา อืม อะไรวะ โดดกระเด้ง แบบงงๆสองตัวเหรอ เข้าข้างปากมั้งเนี่ย หลุด ฟอกน้อย มันสปอกนะครับ เตะพนะแม่ง นักล่าคลิปจะรู้ดีนะครับ กัดไม่ถ่ายถ่ายไม่กัดนะครับตัวใหญ่ซะด้วยครับ อย่างที่สองนะครับ อืมพอถ่ายผมไม่กัด นั่งตีเลย ซุ่มอยู่ตรงนี้นะครับ กัดสองทีนะครับกัดไม่โดน อืม มากำลังไล่แม่งติด กัดซ้ำให้ไหมเนี่ย กัดแล้วกัดอีกกัดไม่โดน มีตามมานะครับ แต่ยังไม่กัดนะครับ ตามไป ถ้ากัดก็อัดมันในหญ้าเนี่ยครับ นี่ต้องวัดแล้วครับ สวนเลยครับ ตามมาอย่างนี้ต้องวัดแล้วครับผม ต่ำนะครับมีแน่ๆ โอเคครับนะสำหรับวันนี้ ขออนุญาตปิดคลิปแค่นี้ก่อนครับร้อนมากครับวันนี้ ตอนนี้ประมาณเที่ยงแล้วนะครับเกือบเกือบเที่ยง เราออกมาเก้าโมง สิบโมงครับประมาณนะเกือบเกือบสิบโมงนะครับ ผลประกอบการได้สามแต้มนะครับผมปลาไส้สวยๆนะครับ อ่า เหยื่อยางนะครับมีกัดตัวหนึ่งนะครับแต่ว่ามันคายเหยื่อนะครับวัดไม่ติดทีนี้ลมก็มาแรงเลยครับ แดดก็ร้อนนะครับ ผมเลยเอาเหยื่อเตะมาใช้นะครับคือได้ผลดีนะครับนี่ครับสภาพหมาย ดูนะครับ ประมาณนี้นะครับ เป็นนานะครับ นาที่น้ำมันล้นนะครับผม เนี่ยครับ สำหรับท่านที่ชมแล้วถูกใจนะครับ ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ช่องเราด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมผมจะพามาตกปลานายนะครับ